จะจิ้นกันต่อหรือพอแค่นี้ต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับคู่ของฝ้ายโยโกะคู่จิ้นสุดฮอตจากซีรีส์ Girl Love Blank The Series ที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นด้วยกันเรื่องแรกก็ถือว่าปังเกินต้านตกหัวใจแฟนๆทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศกันรัวๆค่ะบอกเลยว่าคู่ของฝ้ายโยโกะเนี่ยมีฐานแฟนคลับเป็นจำนวนมากค่ะที่คอยติดตามและก็ support ทั้งคู่อยู่ตลอดแต่ว่างานนี้ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบข่าวกันแล้วนะคะว่าตัวของฝ้ายกับทางบริษัทต้นสังกัดมีปัญหาในเรื่องของมุมมองการทำงานและทางค่ายก็ยังเผยว่ากำลังอยู่ในช่วงเจรจาเพื่อหาทางออกในการยกเลิกสัญญาต่อกันค่ะอีกเรื่องก็คือความสัมพันธ์ของฝ้ายโยโกะที่ตัวของทางค่ายเองเนี่ยก็บอกว่าไม่ขอออกความเห็นงานนี้เรียกว่าช็อกหัวใจแฟนคลับกันสุดๆไปเลยค่ะหลายๆคนก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่และก็รอ support ฝ้ายโยโกะกันต่อไปในส่วนของคนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังในแวดวงการบันเทิงนะคะเรียกว่าก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันพอเราเข้าไปส่องในโซเชียลนะคะก็เรียกว่าหลายคนเลยค่ะที่ออกมาพูดถึงเรื่องคู่จิ้นฝ้ายโยโกะรวมถึงก็ยังออกมาเปิดเผยนิสัยนะคะของสาวฝ้ายพีรญาที่หลายๆคนเนี่ยได้เคยร่วมงานด้วยนั่นเองค่ะอย่างพี่แมวนะคะโปรดิวเซอร์ละครแล้วก็ซีรีส์หลายๆเรื่องที่เคยทำงานร่วมกับศิลปินดาราหลายคนค่ะและก็ยังเป็นหนึ่งในแฟนคลับของคู่ฝ้ายโยโกะด้วยนะคะซึ่งตอนมีข่าวลือช่วงแรกๆเนี่ยก็ออกมาโพสต์ถึงทั้งคู่หลังจากที่ค่ายแถลงแล้วพี่แมวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ประมาณว่าเสียดายคู่นี้มากๆทั้งที่มีฐานแฟนคลับและไปได้ไกลอีกเยอะถ้าให้มองแบบคนเบื้องหลังนะคะก็มองว่าเพื่อนในวงการเขารู้ข่าวก็ยังบ่นว่าเสียดายเลยถึงงานจะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยจับมือกันตลอดไปอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ก็มีการเปิดเผยความรู้สึกว่ายิ่งเห็นก็ยิ่งรู้สึกว่าทำไมเขาใจร้ายจังสงสารน้องๆสู้ๆนะคะจับมือกันไว้ทำตามที่เคยสัญญากันไว้นะคะนี่เชื่อนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีสิ่งดีๆโอบอุ้มน้องๆแน่นอนขอให้ทุกอย่างเนี่ยคลี่คลายเร็วๆเอาใจช่วยมากๆพร้อมกับแท็กไปยังฝ้ายแล้วก็โยโกะด้วยค่ะโดยโพสต์ล่าสุดนะคะมีการพูดถึงนิสัยใจคอของฝ้ายพีรญาว่าน้องเนี่ยคือที่สุดแล้วนิสัยที่จริงใจความรับผิดชอบในหน้าที่งานที่ทำพี่ๆเพื่อนๆในวงการรู้กันดีพี่ขอส่งกำลังใจช่วยน้องนะขอให้น้องของเราได้รับแต่สิ่งที่ดีๆอย่าได้พบเจอกับคนที่ไม่ดีอีกเลยเดี๋ยวมาร่วมโปรเจกต์งานดีๆด้วยกันนะคะขณะที่พี่ปินปินปวีนนะคะซึ่งเป็น music producer แห่งวงการเพลงซีรีส์เนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังบทเพลงดังมากมายหลายล้านวิวค่ะก็เคยร่วมงานกับทั้งฝ้ายโยโกะนะคะก่อนหน้านี้ออกมาพูดถึงทั้งคู่อัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้ทราบถึงสภาพจิตใจของทั้งคู่อยู่ตลอดหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ให้กำลังใจทั้งฝ้ายแล้วก็โยโกะล่าสุดค่ะก็ออกมาโพสต์สตอรี่ IG นะคะเป็นคำพูดที่บอกว่าแล้วฝ้ายยังมาให้กำลังใจผมทำเพลงว่าสู้ๆพี่ปิน ส่งรักให้พี่ฝ้ายกันเยอะๆเลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของพี่เบนค่ะ ซึ่งเป็นทีมผู้ผลิตเบื้องหลังที่เคยร่วมงานกับทั้งคู่นะคะ ก็มาส่งกำลังใจให้กับทางฝ้ายพีรญาด้วยเหมือนกัน โดยก็ได้มีการโพสต์รูปร่วมกับฝ้ายนะคะ พร้อมกับข้อความร่ายยาวเลยว่า ตอนแรกจะไม่ลงรูปใน TikTok ตอนวันเกิดที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจละ เพราะอยากให้หลายๆ คนได้รู้ว่ามันจะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นคนดีและน่ารักกับเรามากๆเลย วันนั้นก่อนวันเกิดเราไป block shot ซีรีส์อีกเรื่องที่กำลังทำอยู่ซึ่งไกลมาก คืนก่อนฝ้ายโทรมาบอกพี่เบนไปกินข้าวกัน พี่ก็บอกว่ากว่าพี่จะเสร็จเย็นมากเลยนะ แล้วโลมันก็ไกลมากด้วย น้องบอกไม่เป็นไรหนูไปหาใกล้ๆได้ เดี๋ยวหนูส่งโลให้ หลังจากทำงานเสร็จก็ขอพี่รถตู้กลองเนี่ยลงใกล้ๆกับโลร้านอาหารที่น้องส่งมาให้ แล้วก็นั่งวินมอไซค์ตามไป ซึ่งพอมาถึงร้านวันนั้นเนี่ยเจอพี่โอปอที่ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์และมีแนนที่มาพร้อมกับดอกไม้วันเกิดที่น่ารักมาก อยากจะขอบคุณทุกๆคนในวันนั้น ความมีน้ำใจ ความใจดีแล้วก็ความเป็นคนดีของทุกๆคน โดยเฉพาะฝ้ายน้องเป็นคนที่ดีมาก เป็นคนเก่ง ตลอดเวลาที่ออกกองถ่ายซีรีส์กับน้อง น้องไม่เคยมาสายเลย ไม่เคยอิดออดทำงานเต็มที่ตลอด คอยให้กำลังใจทุกคนและเป็นกันเองกับทีมงานทุกฝ่าย ย้ำว่าทุกฝ่ายจริงๆ ทุกคนเนี่ยจะโดนฝ้ายแกล้งหมด แซวแซวและน้องเนี่ยมักจะพูดเสมอว่าพี่เบนหนูอยากออกกองอีกไวๆ คิดถึงบรรยากาศการออกกอง น้องคือนักแสดงตัวจริง และน้องพัฒนาการการแสดงของตัวเองอยู่เสมอ แค่อยากจะออกมา support น้องในเวลาที่น้องสมควรได้รับ โลกไม่ได้ใจดีกับเราทุกวัน แต่เราสมควรได้รับสิ่งที่ดีและส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับคนอื่นทุกๆวัน จากโพสต์ล่าสุดที่ลงไปเนี่ยไปไล่อ่านคอมเมนต์ทำให้รู้ว่ามีคนรักหนูมากขนาดไหน ร้องไห้ได้นะ แล้วกลับมายิ้มไวๆพี่อยู่ตรงนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนนักแสดงอย่าง Apple รพิศรานะคะ ที่ออกมาโพสต์สตอรี่ค่ะแชร์ภาพของเสื้อที่มีการออกแบบโดยฝ้ายค่ะ พร้อมกับคำพูดนะคะที่เป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นภาษาไทยได้ก็จะประมาณว่าสัญญาว่าจะไม่ไปไหนถ้าคุณสัญญาว่ายังอยู่ค่ะ และนี่นะคะคือคำสัญญาที่ฝ้ายได้ให้ไว้กับแฟนๆนั่นเองแหละค่ะ บอกเลยนะคะว่าทางฝ้ายพีรญาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีหลายๆ คนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านิสัยดี อย่างที่แฟนคลับเขาได้พูดกันนะคะว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดาราเซเลบแม้แต่โปรดิวเซอร์ผู้จัดเนี่ยออกมาให้กำลังใจทางฝั่งของพี่ฝ้ายกันเยอะมากๆ แล้วทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าพี่ฝ้ายเป็นพี่ๆของน้องๆ ดูแลทุกอย่าง แม้แต่ช่องข่าวในวงการบันเทิงเขายังรู้ว่าฝ้ายเนี่ยสายดูแล ฉะนั้นนะคะ ใครที่บอกว่าพี่ฝ้ายมีปัญหาหรือว่าเป็นปัญหาอันนี้เนี่ยไม่จริงเลยละค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากทางฝั่งของแฟนๆนะคะ รวมไปถึงคนเบื้องหน้าเบื้องหลังวงการบันเทิงที่เรานำมาฝากกันค่ะ